สวัสดีค่ะ Owl Guardian Tarot กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้กับหัวข้อ ดวงความรัก ประจำเดือนมีนา 2564 กับคนเกิดวันพุธ เรามาเริ่มกันเลยกับคนโสดค่ะ จะเป็นอย่างไร พลังงานเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างขึ้นอยู่กับ เพื่อนๆนะ รับพลังงานบวกไปนะคะ Ten of Cups สำหรับคนโสดนะ The Sun ว้าว Ace of Wands สำหรับคนโสดนะคะ เร็วๆนี้นะ อาจจะได้พบได้เจอนะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งเข้ามามอบความรักนะคะ ความสัมพันธ์ให้นะ มาเปิดใจให้เกิด อาจจะได้พบได้เจอจาก การที่คุณเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ ก็ จะเข้ามาสานความสัมพันธ์ จะเข้ามาเปิดใจกันให้นะคะ แล้วก็จะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ด้วยดี อาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลนะ แต่นะ มันเป็นทิศทางที่ดีค่ะ แต่ให้ระวังใจตัวคุณเอง อย่าเพิ่งเผลอใจไปค่ะ ค่อยๆดู ค่อยๆศึกษากันนะคะ ก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ความคนที่เข้ามาเนี่ย เขามีความเพียบพร้อมและตัวคุณนะคะ ก็พร้อมนะ ตัวคนรอบข้างอะค่ะ ก็พร้อมเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความอุดมสมบูรณ์ในด้านความรัก ความเข้าใจกันในครอบครัวคุณอยู่แล้วด้วยนะคะ คือตัวคุณเองก็เพียบพร้อมไปด้วยความรักแหละ รอบตัวนะคะ มิตรภาพดีๆ เพื่อนดีๆ ครอบครัวดีๆนะคะ มีแต่ความ สดชื่น มีแต่ความสุขอย่างเงี้ย แล้วก็มีโอกาสจะได้พบรักกับคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรือคนต่างจังหวัดต่างประเทศนะ โอกาสได้มาจาก การไปท่องเที่ยวค่ะ เวลาไปท่องเที่ยวกับเพื่อนกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย อาจจะพบรักนะ จากการเดินทางจ้ะ ต่อไปไพ่ออราเคิลอยากบอกอยากแนะนำอะไรคนโสด ประจำวันพุธ To the Sea Thousand Island Treasure Island ขออภัยค่ะ ความรักความสัมพันธ์ที่จะได้พบเจอสำหรับคนโสดนะคะ เขาจะมาพร้อมนะ พร้อมกับ การแนะนำสิ่งดีๆมาให้ การมอบความรักความสัมพันธ์ให้ คือเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะที่ดีด้วยนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้เปิดเผยให้คุณรู้นะ ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะคะ อย่าคิดวิตกกังวลไปก่อนว่า เอ๊ะ คนนี้จะมาดีหรือไม่มาดี มาดีกับคุณหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆคิด ค่อยๆวิเคราะห์กันไป ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะคะ ไม่ต้องรีบร้อน เพราะว่าด้วยตัวคุณเองอะค่ะ ก็มีความรักความสุขในตัวของคุณเองอยู่แล้วอะนะคะ ทั้งในครอบครัว ในเพื่อนฝูงอยู่แล้วอะนะ ค่อยๆปรับจูนความสัมพันธ์กันไปค่ะ ไม่ใช่แบบเฮ้ยรีบร้อนเลย เนี่ยเขาโอเคนะ แน่นอนเลยมาจีบมาอะไรเงี้ยเปิดใจไปเลยไม่นะคะ ค่อยๆดูกันไปนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะ เขาเนี่ยคนเนี้ยจะพาคุณไปประสบความสำเร็จ ในด้านการงานและการเงิน อาจจะเป็นในเรื่องของการลงทุนใหม่ๆนะคะ คือง่ายๆเลยอะค่ะ มากันด้วยความแบบว่าเพียบพร้อมอะนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลที่คุณเคยพบเจอมาอยู่แล้วก็ได้อะนะคะ ทิศทางจะไปในทิศทางที่ดีนะคะ ในเรื่องของ คนใหม่ๆที่เข้ามานะคะ เพราะว่าด้วยความที่คุณรักตัวคุณเองและรายล้อมรอบตัวก็มีแต่ความสุขอะนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จค่ะ สำหรับคนวันพุธนะคะ ต่อไปค่ะ สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนวันพุธนะคะ พลังงานเป็นพลังงานโดยรวมนะจ๊ะตัวเอง ชอบใช่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้เขาด้วยนะ เผื่อจะได้ดูหัวข้อใหม่ๆ กับคนอ่านไพ่บ้าๆบอๆแบบเขา <laughs> สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ Three of Wands Two of Wands งอนกันอยู่เหรอจ๊ะ Temperance สำหรับคนมีความสัมพันธ์กันนะคะ ตอนนี้น่าจะมีปัญหางองแงงงุ้งงิ้งกันนะคะ งอนกันบ้างเล็กน้อยนะ แต่พวกคุณก็จะปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ ค่อยๆสานสัมพันธ์กันนะคะ ปรับจูนกันให้เราเข้าร่องเข้ารอย จะ balance ตัวเองให้ดีนะคะ บางทีอะค่ะ คุณคิดมากคิดเยอะ เขาคิดมากคิดเยอะไปเนาะ ก็คือแบบว่า พอแบบว่าคิดต่างคนต่างคิดมากกันไปเอง แล้วไม่พูดกันน่ะ มันก็งอนกันไง คิดไปเองเครียด เพราะว่าต่างคนต่างก็แบบว่ามี มีความ friendly ในตัวเอง มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีคนคุย มีคนนู้นคนนี้คนนั้นมากหน้าหลายตาเข้ามานะคะ ทีนี้มันกลายเป็นว่า เฮ้ย อะไรอะทำไมเธอให้ความสำคัญกับคนนั้น ทำไมเธอต้องไปนี่ ทำไมฉันต้องอย่างนั้น เธอต้องอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย มันก็งอนกัน ไม่เข้าใจกัน อีกคนก็แบบไม่รู้จะง้อยังไง อย่างเงี้ย บางทีคุณก็ไปเหวี่ยงใส่เขา ก็ไม่รู้จะง้อเขายังไง อย่างเงี้ยนะคะ ด้วยความที่ว่า ทั้งคุณและเขาอะค่ะ ต่างคนต่างที่แบบว่าชอบสังสรรค์ปาร์ตี้กันอยู่แล้วอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยว จะมีการงอนกันบ้างเล็กน้อย แต่ก็จะ ค่อยๆปรับจูนกันนะคะ เข้ารูปเข้ารอยไปจนได้อะนะคะ ง่ายๆเลย และก็ที่สำคัญ ระวังในเรื่องของ คนรักเก่านิดนึงนะคะ อาจจะมีในเรื่องเขาเข้ามา พบมาพูดมาคุยออกมาทางฝั่งคุณซะมากกว่านะคะ คุณคนวันพุธเนาะ อาจจะทำให้มีปัญหาทำให้เขางอนหรือน้อยใจได้นะตัวเอง เนาะ เคลียร์กันให้จบนะคะ อย่าปล่อยให้ยืดเยื้อนานนะ เพราะว่า อาจจะแบบ ออกมาด้วยการที่ไม่เข้าใจกันแล้วงอนแล้วก็หายกันไปยาวด้วย และด้วยความที่ว่าต่างคนต่าง friendly อยู่แล้วนะคะ มีความ friendly ในตัวเองด้วยทั้งคู่เลย ชอบพบปะสังสรรค์พูดคุยปาร์ตี้หนักกันเกินไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยาวกันไปเลย งอนยาวแล้วก็หายกันไปนะคะ ไม่นะ ถ้าจะงอนกันขนาดนี้อย่าเลยนะคะ เนาะ ค่อยๆคุย ค่อยๆพูด ค่อยๆจากันนะจ๊ะ Fork in the road ค่ะ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไร Round and Round คุณก็จะงอนวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยล่ะค่ะ จะอยู่บนทางเลือกความสัมพันธ์ยังไม่ตัดสินใจใดๆกันทั้งสิ้นนะคะ ว่าจะพัฒนาเดินหน้าต่อไปไปในทิศทางที่ดีหรือจะถอยหลังเนาะ จะรักๆเลิกๆวนๆเวียนๆกันอยู่อย่างนี้ จะมีปัญหามีเรื่องให้ทะเลาะและมีการสื่อสารนะคะ และที่สำคัญให้ระวังมือที่3ที่จะก้าวเข้ามาและทำให้เข้าใจผิดด้วยกันนะคะ อย่าย้ำคิดย้ำทำมากจนเกินไปเนาะ แล้วก็ ทิศทางออกมาในทิศทางที่ดีนะคะ ค่อยๆศึกษากันไปเนาะ แล้วก็ จะวนเวียนกันอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็ วันหนึ่งอะค่ะ พวกคุณอาจจะประสบ พบเจอกับเรื่องราว ก็อยากให้ค่อยๆใจเย็นๆ เรื่องราวบางเรื่องราวที่ทำให้ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างอะนะคะ อยากให้ค่อยใจเย็นๆนะคะ ทิศทางยังออกมาในทิศทางที่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ นิ่งๆเรียบๆวนเวียนกันอยู่อย่างนี้ในเรื่องของรักๆเลิกๆนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยมีความสุขนะ กับรักครั้งนี้แนะนำให้พักผ่อนค่ะ พักผ่อนกาย พักผ่อนใจนะจ๊ะ จะได้ไม่ต้องเครียดนะตัวเองนะ รักก็บอกรักไป ไม่รักก็จบ ค่ะ เพื่อตัวคุณเองนะคะ ยิ่งคิดยิ่งเครียดยิ่งวิตกกังวล ยิ่งไม่เกิดผลดีกับตัวของใครเลย แม้แต่ตัวของคุณนะคะ โอเคค่ะ ต่อกันนะคะกับคนมีคู่วันพุธ เดือนมีนาจะเป็นอย่างไร คนอ่านไพ่บ้านนี้ก็จะบ้าๆบอๆนิดหนึ่งนะคะ พลังงานเป็นพลังงานโดยรวม เจตจำนงทั้งหมดขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง Freewill เป็นของคุณค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะ The Lover The Lover Queen of Cups Three of Swords <coughs> ขออภัยค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะ วันพุธให้คุณระวังนะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของความสัมพันธ์รักเรา 2-3 คนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ จะมีการตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกใครนะ ปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากไม่คุณก็เขานะคะ เหมือนกับแบบว่า มันมีปัญหาคาราคาซังกันมานานละ แล้วตัวคุณนะคะก็นิ่งๆเงียบๆ แล้วก็ไม่ค่อยสนใจเนาะ มันเลยทำให้เหมือนพอไม่ได้ใส่ใจกันนะคะ มันเลยทำให้ใครคนหนึ่งอะเริ่มรู้สึกว่าโอเค คุณไม่รักแล้วใช่ไหม เธอไม่รักเราใช่ไหม โอเค งั้นเราถอย แต่จริงๆแล้วมันเกิดแค่ความไม่เข้าใจกัน บางทีเราอาจจะคิดตัดสินใจผิดพลาดไปก็ได้นะคะ ด้วยความที่เรานิ่งเราเงียบไงคะ แล้วเราไม่พูดไม่จา พยายามค่ะ คุยพูดจารักบอกรัก ไม่รักไม่ชอบอะไรให้บอกไปตามนั้นนะคะ เมื่อไหร่ที่ก็ตามที่เราเก็บเงียบอะค่ะ ไม่มีใครตรัสรู้เลยนะคะ ว่าคุณจะคิดอะไรจริงปะ เหมือนกันถ้าเขาไม่พูดเงี้ย เราไม่ถาม คุณแบบหน้านิ้วคิ้วขมวดอยู่ตลอดเวลา ใครจะอยากคุยอะคะ แบบประมาณว่า เออ กูเฉยๆอะ อยากไปก็ไป อยากอยู่ก็อยู่ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่โอเคอะ จริงปะล่ะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เรานิ่งๆเงียบๆ เขาก็เดาใจเราไม่ออกอะ พูดไปเถอะค่ะ ถามไป สงสัยอะไรถามค่ะ มีอะไรก็พูด ความรักความสัมพันธ์ณปัจจุบันนะคะ โลกโซเชียลอะ พอมันมีอะไรเข้ามาเยอะขึ้นอะคุณ มันมีเรื่องดึงดูดให้เราแบบว่าคุยกันน้อยลงอะค่ะ พอเราคุยเราเจรจาเราสื่อสารกันน้อยลงอะ ความเข้าใจผิดมันก็จะมากขึ้น อยากให้คนวันพุธอะค่ะ คุณกับเขาอะลองตัดโซเชียลกันสักอาทิตย์หนึ่งอะ <laughs> ไม่ต้องแตะ แล้วใช้เวลาอยู่ด้วยกันให้มากขึ้นนะคะ ลองดู คือคุณไปทำงาน โลกโซเชียลตัดเลยอะไรอย่างเงี้ย กลับมาอยู่บ้านด้วยกันอะ1อาทิตย์นะคะสำหรับคนมีคู่นะ กลับมาอยู่บ้านด้วยกัน1อาทิตย์ เฮ้ยพักเลย นั่งดูหนังด้วยกัน นั่งดูซีรีส์ด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน ออกไปเที่ยวด้วยกัน ไม่แตะไลน์ ไม่แตะโซเชียลอะค่ะ ลองสักอาทิตย์ แล้วลองคุยกันดูค่ะ แล้วคุณดูกันค่ะว่าคุณยังรักกันอยู่ไหม คุณยังมีความหวานให้กันอยู่ไหม คุณยังรู้สึกว่าใจฟูกันอยู่หรือเปล่า ทำไมเว้นระยะห่างค่ะ ให้คุณลองทำนะคะ อันนี้เราแนะนำเองนะ ไม่ใช่ไพ่ <laughs> คือเหมือนกับแบบว่าคู่ของคุณนะคะ ติดโซเชียลกันมากเกินไปอะแล้วแบบเหมือนคุยกันน้อยลงอะค่ะ มันก็เลยทำให้คุณเข้าใจผิดกันเอง แล้วก็ทำให้คุณห่างกัน ทำให้คุณห่างกันแล้วก็คิดกันไปเอง เฮ้ยไม่รักเราแล้วอะเราก็ไปหาคนอื่นมาได้อะเปิดโอกาสให้มือที่3เข้ามาอย่างเงี้ยมันไม่ดีอะค่ะ เนาะ โอเค ต่อไปไพ่ Oracle Card อยากบอกอยากแนะนำอะไรคน มีคู่วันพุธนะคะ To the Sea ค่ะ No place like home ค่ะ นี่ชัดๆเลย ไม่มีคุณ มันก็เหมือนไม่มีบ้านน่ะ คุณคือที่พักกายพักใจอ่ะ ต่างคนต่างเป็นที่พักกายพักใจให้กันและกันนะคะ คุณเข้าใจป่ะ แล้วทีเนี้ย พอมันไม่มีการปรับจูนความเข้าใจกันน่ะ อ่ะ คุณออกนอกบ้าน เขาออกนอกบ้านไปทำงาน ก็ไม่ค่อยได้คุยกันอยู่ละ พอคุณกลับเข้ามาต่างคนต่างถือมือถือก้มหน้าก้มตาดูสิ ไม่มองกันน่ะ ต่างคนต่างอยู่ ไม่ค่อยคุย คุยกัน 2-3 คำ เอ้ย กินข้าวยัง กินแล้วจบ แล้วก็ต่างคนต่างไป ฉันไปห้องนึง เธอไปห้องนึง ฉันไปอีกที่นึง คนนึงก้มหน้าดูมือถือ คนนึงก้มหน้า ดูมือถืออีกเครื่องอย่างเงี้ย ได้คุยกันน้อยลงไหมคะ แล้วเมื่อไหร่ความเข้าใจมันจะเกิดอะ ในเมื่อเข้ามาที่บ้านนะคะ แสงสว่างความอบอุ่นรออยู่ในบ้านอยู่แล้ว คือต่างคนต่างเป็นรักให้กันอยู่แล้ว รู้อะ แต่คุณสื่อกระแสจิตส่งกันนะ คุณเข้าใจกันเหรอ มันต้องพูด มันต้องคุยไงคะ เขาใส่อารมณ์กันไปหรือเปล่าเนี่ย คือพอคุณไม่พูดไม่คุยอะค่ะ ไม่ปรับจูนกันน่ะ ความสัมพันธ์ดีๆมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า <laughs> มันจะเดินทางไปด้วยกันด้วยดีไหมคะ มันก็ไม่มี เท่ากับว่าเหมือนต่างคนต่างเปิดโอกาสให้มือที่3เข้ามาทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขาไง ทีเนี้ยค่ะ ไพ่อยากบอกอย่างแนะนำให้คุณค่อยๆหันกลับมาค่ะ เพราะอะไรรู้ป่ะ ความอบอุ่นมันอยู่ในพวกคุณอยู่ละ ต่างคนต่างรักกันนี่แหละ สื่อกระแสจิตกันเหรอ แล้วเมื่อไหร่จะเข้าใจกันวะเนี่ย มันไม่ใช่นะ จริงไหมอะ เนี่ยคิดเอาง่ายๆเลย ทฤษฎีง่ายๆ คุณคุยกันน้อยลง คุณสื่อกระแสจิตอะ มันจะเข้าใจกันปะล่ะ <laughs> คือจะ เขาขอโทษ <laughs> เขาพูดแรงเกินไปเนี่ยค่ะไพ่อยากบอกอยากแนะนำนะตัวเอง ให้คุณ ง่ายๆเลย1อาทิตย์เนี่ยค่ะ1อาทิตย์อะคุณลองสิกลับเข้าบ้านมาวางมือถือทำข้อตกลงกันเลยแล้วคุณคุยกันให้มากขึ้นเติมความรักให้กันละกันนะคะปรับจูนกันค่ะถ้าใน1อาทิตย์แล้วมันไม่ดีขึ้นคุณรู้สึกว่ามันไม่ happy มันไม่โอเคเหมือนเดิมอ่ะคุณก็ลองคุยแล้วก็ตัดสินใจความสัมพันธ์ของคุณเลย ตามนี้ค่ะโอเคนะสำหรับคนวันพุธรักค่ะจุบุจุบุ บ๊ายบาย อ่ะเขาลืม ชอบใช้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งไพ่ออกมาแบบไหนเขาคุยแบบนั้นเลยแต่เขาพยายามคุยให้ soft ลงนะจ๊ะรักทุกคนจ้าจุบุจุบุบ๊ายบาย